ข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ทีมเยอรมันโพสต์ข้อความต้อนรับนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยนะเมื่อสโมสร เอส วี เอลส์วาสเบิร์กนะฮะทีมท็อปสามบุนเดสลีกาสองเยอรมนีโพสต์ข้อความต้อนรับนิโคลัสมิเกลสันกองหลังทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ โดยที่ระบุข้อความบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ชารันและก็ไกโซรินเต้นิโคลัสมิเกลสันที่รักกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีและก็นักเตะทีมชาติไทยที่กำลังจะย้ายจากทางด้านของโอเดนเซ่ บี เค ลีกสูงสุดของเดนมาร์กไปเล่นให้กับทางด้านของ เอส อี วี อี ขอให้สนุกนะ โดยทั้งนี้ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาสโมสร เอลส์เวิร์สแบกนะครับผมก็เกือบจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาในลีกสูงสุดของเยอรมันได้สำเร็จแล้วแต่ว่าน่าเสียดายที่จบอันดับสามของตารางคะแนนการที่เอลเวอร์สแบกเนี่ยคว้าตัวนิโคลัสมิเคลสันเข้าสู่ทีมในครั้งนี้เพื่อจะเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางการช่วยพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาเยอรมันลีกสูงสุดของเยอรมันในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ให้จงได้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะก็ฝากไว้ให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์นิโคลัสมิเคลสันกันด้วยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อตองกวินและโค้ชเต้ยโยกร่วมทัพช้างศึกยูยี่สิบปีโดยโยกโค้ชตองและก็โค้ชเต้ยนะครับร่วมทีมทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบปีหลังดิจิกยะแยกทางชุดยูยี่สิบสามปีไปหลังที่แยกทางระหว่างโค้ชซามูไรทากายุกินิชิคายะกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีล่าสุดนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหม่ในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันรายงานข่าวจากแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าสตาฟโค้ชจากทางด้านของชุดเดิมอย่างโค้ชตองกวินธรรมชนันท์และก็โค้ชเต้ยพานุพงศ์ผิวอ่อนถูกโยกไปสู่ทัพช้างศึกณทีมชาติไทยยูยี่สิบปีในครั้งนี้แทนโดยสมาคมกำลังอยู่ในระหว่างการสรรหาเฮดโค้ชคนใหม่สำหรับทีมชาติไทยยูยี่สิบปีซึ่งจะมีการระเบิดตัวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในระดับเยาวชนที่กำลังจะมาถึงแฟนๆไทยอยากจะให้เห็นใครเข้ามาคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีงานนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีในครั้งนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสะเทือนวงการยักษ์ใหญ่บีจีปทุมคว้าแข้งไทยหน้าประวัติศาสตร์แชมป์เยาวชนพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมนะ เมื่อสโมสร บี จี ปทุมนะครับผมยักษ์ใหญ่ไทยลีกประกาศในการเปิดตัวนาธานเจมส์แข้งประวัติศาสตร์ดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยู สิบแปด ปีร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยนาธานเจมส์ประกันหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรุ่น ยู สิบแปด ปีสโมสรบาร์นสลีย์ ยู สิบแปด ปีเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง โดยนัดตัดสินแชมป์นาธานเจมส์ลงสนามเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในครั้งนี้กันอีกด้วยทางนี้นาธานเจมส์ผ่านเข้าไปประสบการณ์ในทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้สโมสรชื่อดังจากทางด้านของประเทศอังกฤษก่อนจะย้ายไปร่วมทัพบาร์นลีย์ ยู สิบแปด ปีและก็บาร์นลีย์ ยู สิบแปด ปีก่อนจะจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรุ่นเยาวชน ยู สิบแปด ปีกับสโมสรบาร์นลีย์ ยู สิบแปด ปีซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ปทุมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ขอต้อนรับนะฮะนาธานเจมส์คนนี้กันด้วย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบุรีรัมย์ต่อสัญญาชัดชัยอยู่กับทีมต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะเมื่องานนี้ทัพปราสาทสายฟ้ามอบสัญญาใหม่ให้กับพนักงานของนายด่านจอมเก๋าอยู่กับทีมต่อไปอีกสามปีซึ่งบุรีรัมย์เองนั้นประกาศต่อสัญญากับทางด้านของชัดชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูของทีมอยู่กับทีมต่อจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ซึ่งโดยเพจสโมสร ระบุข้อความในการต่อสัญญาครั้งนี้ไว้ว่าเราเองนั้นจะพยายามปล่อยเขาเขาเองก็บอกกันว่าไม่ไม่ไม่ต่อไว้เผื่อก็ต้องเซฟจุดโทษในครั้งนี้สำหรับชัดชัยบุตรพรหมนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการพาบุรีรัมย์คว้าแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ และก็อีกสามแชมป์ที่สโมสรทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่มเติมในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือเป็นข่าวดียินดีด้วยนะครับชัดชัยบุตรพรหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อพระราชประชาประกาศในการคว้าตัวอิกซานฟานดี้ช่วยล่าตาข่ายนะเมื่อราชันมังกรจัดการในการเปิดตัวกองหน้าทีมชาติสิงคโปร์วัย ยี่สิบหก ปีเข้ามาช่วยทีมในการไล่ล่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งราชบุรี เอฟ ซี ทีมศึกไทยลีกได้เปิดตัวอิกซานฟานดี้กองหน้าจาก บี จี ปทุมเข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวโดยอิกซานฟานดี้จะเข้ามาฐานะที่เป็นโค้ชอาเซียนคนใหม่ของราชบุรี เอฟ ซี และก็พร้อมที่จะช่วยล่าตาข่ายพาทีมลุยฟุตบอลไทยลีกและก็ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือว่า เอ ซี แอล ทู ในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สำหรับอิกซานฟานดี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมในการลงเล่นทั้งศึกไทยลีก สิงคโปร์คัพ ช้อปปี้คัพ หรือว่าชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรวมไปถึงช้าง เอฟ เอ คัพ ก่อนจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของราชบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชบาแก้วซ้อมเข้มก่อนจะชี้ชะตาอินเดียศึกคัดเอเชียนคัพทิฟฟานี่ตั้งเป้าเก็บคลีนชีตนะเมื่องานนิดหน้าของทางฝั่งฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยซ้อมเข้มก่อนที่จะดวลกับอินเดียทิฟฟานี่สอนเผ่าตั้งเป้าไม่เสียประตูมั่นใจพร้อมจะพาทีมคว้าชัยนัดสุดท้ายรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก กรุ๊ป บี ในครั้งนี้โดยกันนี้ที่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีณ สนามฟุตบอลโรงเรียนปริ้นรอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกหรือว่า เอ เอฟ ซี Women ASEAN Cup สองพันยี่สิบหก Qualifier Group B นัดสุดท้ายที่จะพบกับพนักงานทีมชาติอินเดียวันที่ ห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้นำทัพมาโดยฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นซึ่งก็ได้แบ่งออกเป็นผู้เล่นสองกลุ่มเพื่อฟื้นฟูร่างกายและก็ลงรายละเอียดแท็กติกทั้งเกมรุกและก็เกมรับท่ามกลางสายฝนใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีโดยก่อนการเริ่มฝึกซ้อมทิฟฟานี่สอนเผ่าผู้รักษาประตูจากสโมสรบรอนบี้ ไอ เอฟ Women ในลีกเดนมาร์กได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ทุกคนเองก็รู้สึกนะฮะตื่นเต้นและก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสู้กับอินเดียในเกมรอบนัดสุดท้ายซึ่งจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่คุ้มค่ากับทุกคนที่ได้รับชมในแมตช์แมตช์นี้ดูคิดว่าทีมชาติอินเดียมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งและก็รวดเร็วรวมถึงพวกเขามีแผนการเล่นที่ดีและก็เล่นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้เป้าหมายส่วนตัวคืออยากจะจบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการไม่เสียประตูเลยเพราะว่าสองนัดก่อนหน้านี้ได้ลงเล่นร่วมกับพนักของเกมเมื่อวานนี้ที่บีมทิชานันสดชื่นได้ลงเล่นเรายังคงไม่เสียประตูเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคว้าชัยชนะในวันเสาร์นี้เหนืออินเดียให้จงได้ถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากที่ได้เล่นในประเทศไทยและก็ได้พบปะแฟนบอลที่ติดตามผลงานทั้งหน้าใหม่และก็คนเดิมๆที่ติดตามกันมาตลอดหนูต้องการจะทำให้ประเทศของเราได้ภูมิใจอยากจะให้แฟนบอลทุกๆท่านเข้ามาเชียร์เราที่สนามซึ่งจะทำให้พวกเรานั้นมีแรงเชียร์และก็มีแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทุกคนค่ะสำหรับทีมชาติฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับอินเดียอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกในศึกฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกรุ๊ป บี นัดสุดท้ายณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี วันที่ ห้า กรกฎาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องช้างศึกและก็ Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆสาวๆทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันในวันเสาร์ที่ถึงนี้กันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ